สะพานนี้ไม่ดีอาทิตย์ แม่สะพานไปเลย
ครับซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังทำการ ค้นหาผู้สูญหายนะครับที่เราค้นหาตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันมาถึงวันนี้นะครับยังไม่พบผู้สูญหายทางน้ำนะครับซึ่งเป็นชายอายุประมาณ17ปีนะครับก็เป็น ข้อมูลเบื้องต้นนะครับทราบว่าเป็นลูกจ้างร้านขายส่งนะครับหรือว่าขายของในตลาดบ้านเราเนี่ยนะครับในอำเภอเมืองนะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำ อันนี้เป็นแม่น้ำแควใหญ่นะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่บริเวณ วังด้งนะครับวังด้ง เลยวังด้งไปนิดหนึ่งครับตอนนี้เรากำลังขับ เรือนะครับย้อนขึ้นไปนะครับทวนกระแสน้ำขึ้นไป เมื่อวานนี้นะครับจากจุดที่น้องจมนะครับอยู่ที่หนองหอยนะครับ โอเคภาพเสียงชัดเจนนะครับตอนนี้ทีมนักดำน้ำแล้วก็ทีมอาสาสมัครนะครับ ก็กำลังทำการค้นหานะครับจากจุดที่น้องจมไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไล่ไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ลอยคอไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่าน้องที่สูญหายทางน้ำนะครับชื่อเล่นว่าน้องปีเตอร์นะครับ ถ้าไม่ติดอะไรนะครับช่วงเย็นเนี่ยเราน่าจะได้เห็นอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งที่ลอยพ้นน้ำขึ้นมานะครับเพราะว่าน้องจมน้ำไปตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ เขาบอกว่าจุดที่จมมาจนถึงสะพานมิชิโกะเนี่ยครับ น่าจะไม่ติดอะไรเลยครับเพราะว่ามันเป็นน้ำแม่น้ำโล่งๆอย่างเงี้ย แต่พอหลังจากสะพานที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาบอกว่ามันก็จะเป็นเหมือนเป็นโพรงเป็นวังน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีส่วนที่จะมาติดนะครับเพราะว่าหลายๆเคสที่เราค้นหานะครับ ก็จะมีแบบมาติดตามกอไม้ตามกออะไรข้างทางอะไรเนี่ยครับ นี่ครับเราเห็นทีมงานเยอะแยะเลยครับมีทั้ง สายธารขุนและนาวุธนะครับ แล้วก็ยังมีสุขศาลานุเคราะห์นะครับ จากนครปฐมนะครับเนี่ยครับตอนนี้เขาก็ เตรียมตัวกันอยู่ด้วยครับ ถึงไหนเลยครับโอ้โห บอกยากเลยตอนนี้ครับ ผมยังหาจุดที่บอกตำแหน่งไม่ได้เลยอ่ะ พอมันอยู่กลางแม่น้ำแล้วมันก็หาตำแหน่งหาจุดยากมากครับ จริงๆอ่ะ เวลาไลฟ์สด Facebook เขาน่าจะทำเป็นแบบ GPS บอกเส้นทางนะว่าเราไปเส้นทางไหนอะไรเงี้ยคนดูจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ ก็จากท่าน้ำหนองบัวขับย้อนขึ้นมาก็น่าจะสักประมาณสัก2 กิโลแล้วฮะ เพื่อนๆได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับแล้วก็ภาพชัดเจนไหมครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับหลายคนอาจจะแบบถึงเวลานอนแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรครับเปิดทิ้งไว้ครับฟังเสียงผมพูดเสียงผมบรรยายไปเรื่อยๆก็ได้นะครับตาก็หลับไปด้วยภาวนาว่าขอให้เจอนะครับ อาจจะเปิดไลฟ์ ทิ้งไว้แล้วก็นอน โอ้ใช่ครับเมื่อกี้ เหมือนมากนึกว่าใช่เลยอ่ะ ผมนี่รีบลุกเลยอ่ะปรากฏว่าเป็นท่อนไม้นะครับไม่ใช่ครับ <laughs> เรือลำนู้นเครื่องดับครับทีมของสายธาร ขุนรัตนาวุฒิครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาใจ ช่วยทีมนี้ก่อนครับ เครื่องดับครับไม่รู้ว่า ก็เนี่ยครับเป็นอุปสรรคครับการทำงานก็นิดหน่อยครับ ถ้าเครื่องพังก็ไม่นิดหน่อยครับ
เอาครอบเรือลงนี้ ครอบเรือตรงอายุเรือแล้วเนี่ย หางมันไล่ ลูกหางมัน
โอเคตอนนี้เรา กำลัง มุ่งกลับไปนะครับที่ฐานของเรานะครับจุดท่าน้ำหนองบัวนะครับเพราะว่า น้ำมันใกล้จะหมดแล้วก็ ยังหาไม่เจอนะครับเราก็มาไกลพอสมควรนะครับ โอเคตอนนี้ก็อาจจะต้องขออนุญาตหยุดไลฟ์แป๊บหนึ่งก่อนนะเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็อาจจะต้อง inbox มาหรือว่าพิมพ์มาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาไล่อ่านไล่ตอบนะครับ ตอนนี้ขอจะพักแป๊บหนึ่งครับ
มันเก่งกันนะ แต่เก่ง
ขอพักก่อนนะครับ
ว่า
เพราะว่า ไม่ไหวแล้วตาจะปิด <laughs> เดี๋ยวจะตกน้ำเอานะ เดี๋ยวมันจะหงายหลังเอาเนี่ยครับแอดมินต้องนั่งอยู่ตรงขอบเนี่ยครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมด้วยนะครับวันนี้มาไลฟ์แต่เช้านะเพราะว่าเราได้รับแจ้งเมื่อเวลาประมาณ 7:40 น.นะครับว่า เราพบน้องปีเตอร์นะครับน้องที่สูญหายไปนะครับเมื่อวันซืนนะครับไม่ใช่เมื่อวานนะครับเป็นเมื่อวานซืนซึ่งวันนี้เราเป็นวันที่3ที่เราพบน้องปีเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เราเจอน้องปีเตอร์นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่บริเวณ ด้านหลังวัดท่าเสาฮะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนที่ติดตามชมการไลฟ์สดมา2วันติดเลยนะครับตอนนี้เราเจอน้องปีเตอร์แล้วนะครับซึ่ง ตอนนี้เจ้าที่ก็นำน้องปีเตอร์มาตรงจุดนี้แล้วนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังพาเพื่อนๆไปชมจุดที่เราเจอน้องปีเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมจุดที่เจอน้องปีเตอร์กันนะครับที่เมื่อช่วงเช้านะครับ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งมาว่าเราเจอประมาณ 7:40 น.นะครับ ให้ชมด้านหลังนะด้านหลังคือวัดนะครับ วัดท่าเสานะครับวัดท่าเสาเดี๋ยวเราจะขับย้อนขึ้นไปให้เห็นว่าเราเจอน้องปีเตอร์ตรงไหนนะครับ แสดงว่าน่าจะติดตรงนี้ หลายวันเลยมะติดตรงนี้ที่เดียวเลยมะหรือว่า
น่าจะติดช่วงเช้ามืดอะ
เช้ามืดเมื่อเช้าเนี้ยนะ นี่ครับอันนี้เป็น
ไปอ่ะ
นี่ครับ
ใช่แค่ตรงนี้เลย
นี่ครับ เมื่อเช้าที่เราเจอน้องปีเตอร์คือตรงนี้นะครับตรงเกาะกลาง เลยวัด
มือโผล่ขึ้นมา
อ๋อมือโผล่ขึ้นมาเลยครับ
มือโผล่ขึ้นมา แล้วคือเป็นเกาะกลางน้ำตรงนั้นน้ำเวลานั้น
นี่ครับมันจะเป็นเกาะกลางนะครับเกาะกลางอยู่ตรงแม่น้ำนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมทุกท่านด้วยนะครับ น้องมาเล่นน้ำกับเพื่อนๆนะครับ น้องมาเล่นน้ำกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็พัด จมน้ำหายไปนะครับเพื่อนจะช่วยไว้แต่ว่าเพื่อนช่วยไม่ทันนะครับ คือวันนี้เป็นวันที่3ที่เราค้นหาน้องปีเตอร์นะครับ แล้วก็ เราได้รับแจ้งจากทีมสายน้ำมูลนิธิพิทักษ์การนะครับว่าเจอพบน้องปีเตอร์ตรงเกาะกลางตรงนี้ครับ ตรงเกาะกลางแม่น้ำนะครับติดอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาประมาณ 7:40 น.นะครับ ครับหลังจากที่ ทีมสายน้ำมูลนิธิพิทักษ์การค้นหากัน3วันนะครับตั้งแต่วันแรกเลยครับเราค้นหากันถึงประมาณตี 4นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ทั้งวันนะครับ ทั้งวันเลยนะครับรวมถึงเช้าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่3ในการค้นหานะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมด้วยนะครับได้ยินเสียงผม ชัดเจนภาพชัดเจนไหมครับ ไม่ชัดเจนยังไงรีบบอกเลยนะครับ อ๋อใกล้เลยครับโอเคตอนนี้เรานำ ร่างของน้องปีเตอร์นะครับขึ้นมาด้านบนนะครับคือต้องให้แพทย์เขาได้ทำการชันสูตรพลิกศพดูร่องรอย การเสียชีวิตเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นถ้าญาติติดใจนะครับถึงนำร่างไป ผ่าพิสูจน์นะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรครับก็เป็นเหตุจมน้ำนะครับ ไวครับเพราะว่าไหนๆเราตาม น้องปีเตอร์แล้วนะครับผมก็พยายามจะตามเอาแบบเอาให้จบนะครับเอาให้เจอให้ได้ครับเอาให้ส่งต่อให้กับนายจ้างแล้วก็เพื่อนๆรวมถึงคุณแม่ด้วยนะครับคุณแม่เนี่ย เมื่อวานนี้เราก็นั่งอยู่ด้วยกันทั้งวันนะครับแต่ว่าวันนี้เราคุณแม่น่าจะติดภารกิจหรือว่ากำลังเดินทางมานะครับ เล่นน้ำที่หลัง ที่บ้านหนองหอยครับมันเป็น อะไรนะมันเป็นที่เล่นน้ำมันเป็นร้านอาหารที่นั่งกินอะไรเนี่ยครับ เราเล่นน้ำกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็พัดจากเพื่อนไปนะครับ โอเคเพื่อนๆครับก็ เรียบร้อยตอนนี้ญาตินะครับหรือว่านายจ้างที่น้องทำงานอยู่ก็เดินทางมาถึงแล้วก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นของ แพทย์เวรร้อยเวรในการที่จะ เก็บรูปภาพถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องพิมพ์นิ้วมือปะ
อืมเคยมั้ง
ฮะ
เดี๋ยว
อ๋อคืออะไรนี่มีไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม
มันลอก
อ๋อโอเค
ได้เว้ย
ติดปะ
ได้ไหมตีด ได้ปะ
โอเคครับก็ตอนนี้ขออนุญาตหยุดไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าทางนี้ตอนนี้ญาติแล้วก็ นายจ้างที่น้องทำงานอยู่ก็เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ในการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับเก็บ หลักฐานต่างๆเอาไว้นะครับส่งมอบให้คุณแม่นะครับก็จบไม่มีอะไรครับ ก็ ขอไว้อะไรนะครับกับผู้เสียชีวิตนะครับแต่ความเสียใจกับ ญาติแล้วก็คุณแม่ด้วยนะครับยังไงก็ เป็นกำลังใจในการทำงานให้กับทีมงานต่อไปนะครับ
ที่อยู่กับคนเมื่อกี้เหรอ
ขอบคุณมากๆทุกท่านนะครับเอาไว้ ฝากกดติดตามกดแจ้งเตือนกดติดดาวกดติดทุกอย่างไว้เลยครับเพราะว่ามีอะไรไลฟ์สดจะได้แจ้งเตือนนะครับขอบคุณมากๆครับเอาเป็นว่าเจอน้องปีเตอร์แล้วนะครับ น้องปีเตอร์เป็นชาว เดชเป็นบ้านชาวพม่าเป็นลูกจ้างที่ทำงานอยู่ ในร้านขายส่งแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองครับกาญจนบุรีนะครับขอบคุณมากเอาไว้เคสหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ